สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะคอนแทคเลนส์นะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ ใส่กับแมสแล้วสวยมากนะคะ ก็คือรุ่นนี้นะคะ รุ่นที่โมใส่อยู่นะคะ อันนี้คือมองไกลๆนะคะ ตุ๊กตาบนผมน่ารักไหม นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือรุ่น Bloom Brow นะคะ ใส่กับแมสแล้วสวยมากนะคะ ธรรมชาตินะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีตาได้นะคะ จากตาเนี่ย จากตาดำนะคะ เป็นสีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ รุ่นนี้ คือสวยนะคะ ดูไกลๆก็คือแบบตาดูแบบว่าสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องแต่งหน้าจัดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องแต่งหน้าเยอะแล้วสิวจะบุกหน้าหรือเปล่านะคะ อ่ะอันนี้เป็นแบบดูใกล้ๆนะคะ สีน้ำตาลนะคะ รุ่นนี้จะ limited นะคะ มีเฉพาะที่นี่นะคะ สวยมากฉ่ำๆมองระยะนี้ก็ยังสวย ซึ่งตอนนี้สายตาปกติบอกเลยว่าโดนลูกค้ากวาดเรียบไปแล้วนะคะ จะเหลือแต่สายตานะคะ ใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง สวยมาก เป็นสีน้ำตาลที่แบบว่าไม่ใช่แม่สีนะคะ รุ่นนี้คือดีมาก ข้อดีของการที่เราใส่คอนแทคเลนส์นะคะ สไตล์ธรรมชาตินะคะตอนที่ต้องใส่แมสก็คือเราไม่ต้องแต่งหน้ามาก อันนี้คือโมไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยต้องใส่แมส คือเน้นแต่ดวงตาแล้วก็ปัดแค่มาสคาร่านิดหน่อยพอนะคะ มันก็จะหวานกรุบๆคิ้วต้องเขียนนะคะ เขียนคิ้วนิดนึง โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่สามารถแบบว่าใส่แมสแล้วแบบดู สวยดูปังอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ชื่อ